สวัสดีครับผมเซียนขาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคนมีโชคสวัสดี FC ของคนมีโชคครับสวัสดีครับ
ครับกินข้าวง่ายไปเนาะครับผม
กินแล้วครับกินแล้วครับ มื้อนี้บ่มีธุระไปครับ <laughs> ใช่อยู่บ้านครับ
<laughs> บอกมื้อนี้ผมมีธุระไปติบ่ทันได้
ครับมื้อนี้
มี แผนไปทำบุญทางไหนต่อบ่ครับตอนนี้
แผนก็คือวันที่28ครับเดี๋ยวนี้กำลังช่วงเตรียมงานเตรียมของอยู่ครับ
อ๋อก็คือ28เลยแม่นบ่ครับช่วงสิ้นเดือนเนาะ
ครับผม แล้วสิ้นเดือนพอดีสิ้นเดือนพอดีครับ มันเป็นเดือนกุมภาพันธ์ครับเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าบ่แน่ใจคือกันว่าปีนี้มีจักมื้อ <laughs> บ่ได้เบิ่งปฏิทิน
ผมก็บ่ได้เบิ่งผมคิดว่า28แล้วครับ <laughs> มันบ่แม่น8
แม่นบ่
2คน8 2 คนมันสิ29นะครับ
ครับ อ้าวปีนี้82หน ปีนี้82หนดิครับ
บ่แม่น8 2คนครับคัน8 2คนมันสิ29ครับ
อ๋อ
ปีกายนี่ครับ8 2คนครับ
เอาปีนี้บ่แม่น82หนบ่
ผมก็บ่ได้เบิ่งกันแต่ผมคิดว่ามันบ่น่าแม่น
บ่ครับ ได้ยินพอดีผมได้ยินยายว่าปีนี้82หนว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่านับนำเพิ่นบ่เป็นแหม
ครับเพิ่นนับเดือนลาดนั่นครับคันเดือนหลวงบ่แม่นเด้ครับ
ครับ แม่นๆครับเพิ่นนับเดือนลาด
ครับคันเดือนลาดน่ะแม่นเด้ครับ
จังว่า FC ว่าโอ้ยว่าซั่นอันวันพระผ่านไปแล้วคนมีโชคคือนั่นอันถาม แนวทางเซียนขาแท้น้อมีความเคลื่อนไหวบ่ว่าซั่น
แต่ว่า วันพระนี่มันแปลกๆเด้ครับผมจุดธูปได้เลข5ตัว
หือ
แต่โอนผมฝันได้เลข5ตัวครับแต่ว่าเลขธูปมัน ต่างๆครับมันบ่มีเลข
ฝันได้เลข5ตัว
ไอ้ที่ว่าเพิ่นนัดผมไว้นะครับว่าหลังวันพระสิมาให้นะครับ
ครับครับแม่นแม่น
ตอนนี้ผมฝันว่าที่แรกผมฝันว่าเพิ่นโสกันเนาะครับเนาะว่า เพิ่นเลขเป็น72กับ76เสียวตัวใดให้มันจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับตอนนั้นเพิ่นสนทนากันอยู่เพิ่นคุยกันอยู่เนาะ
ครับบัดนี้เพิ่นเลยว่า มาแล้วตามนัดมื้อนั้นก็วันพระพอดีผมก็นอนอธิษฐานจิตว่าให้มาตาม บอกเด้อปู่เพิ่นก็มาครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาแล้ว เพิ่นบอกว่าเอาซี่ใส่
เอาซี่ใส่
ครับแต่ว่าเอาซี่ใส่ณตรงนี้คือว่า เพิ่นยื่นกระดาษให้ผมแผ่นนึงผมเลยเปิดเบิ่งมันมีเลข5ตัวไหมครับ
ครับผม
เลข5ตัวมันเป็น47657นะครับเกือบมัน เต็มแล้วมาที่หนึ่ง <laughs> มัน
<laughs>
มี5ตัวครับ
เอ้า
ผมก็เลยมาคิดแปลกๆว่ามันขาดตัวหนึ่งนี่เอาหยังใส่ผมได้เอา0ใส่ครับ
ครับ
เป็น476570ผมก็สิซื้อ5070นี่ครับเลขล่างก็ 57พร้อม
อื มสี่
นะโชคเบิ่งแบ่งได้ครับว่า เลขเพิ่นให้มามันขีดเพิ่นเขียนต่อกันครับเป็น47657แล้วเพิ่นวางไว้ตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยเอาศูนย์ใส่ครับ
47657
ครับ
แล้วค่อย
แล้วผมไปซื้อลอตเตอรี่มันก็มีอีหลีเด้ครับเลขตัวนี้ผมไปซื้อมาได้3ใบมันก็มีอีหลีครับ
47657หรือว่า476570ครับ
476570ครับผมได้มาครับ
ได้ลอตเตอรี่มาพร้อม โอ
ครับได้ 3 ใบครับซื้ออยู่ขอนแก่นครับเมื่อวานผมไปธุระบ้านอยู่ขอนแก่นครับ
้ย ครับผม เอาอัน
ผมก็เลยว่าผมแปลกใจที่ว่า เพิ่นมาบอกว่าเอาซีใส่แต่ว่าเพิ่นยื่นกระดาษให้ผมมันเป็นเลข5โต
ครับ
ผมก็คิดในใจว่าเลขที่อยู่ ใต้หมู่น่ะมันต้องเป็นเลขล่าง ผมก็เลยว่ามันขาดตัวหนึ่งผมก็เลยเอาศูนย์ใส่ไปหาซื้อลอตเตอรี่มา แต่ว่าความจริงเพิ่นนี่คือให้แค่476กับ57เท่านั้น ผมเลยว่ามันขาดไปตัวหนึ่งผมก็เลยเอาศูนย์ใส่ซื่อๆครับ
อืม
เพราะว่าถ้าผมฝันนี่ผมฝัน2คืนซ้อนเลยครับคือรถเลยเด้ครับ
ครับผม
ระวังให้ดีด้วยครับเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้ผมฝัน2คืนซ้อนเลยครับ แล้วผมซื้อลอตเตอรี่มานี่ผมก็ฝันดีตลอดเลยครับ
สี่ ครับ
เมื่อคืนผมก็ฝันดีผมก็ยอมรับว่าอาจสิถึงเลขก็ได้นะครับ
<laughs> ถึงลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ครับงวดนี้
ครับอาจจะถึง
อ่ะ
ครับก็ขอให้เป็นไปครับถือนี่ผมมีเฮ็ดบุญก็คักเลย
เดี๋ยวนะครับเชียงขาผม สอบถามนิดนึงครับผม
ครับผม
ที่บอกว่าฝันสองคืนซ้อนนี่คือว่าฝันอย่างเดียวกันนี่บ่ครับ
ฝันย้ำเพิ่นมาย้ำตัวเลขให้นี่นะครับ คืนแรกเพิ่นมาอันโซกันแม่นบ่ครับแล้วคืนสองเพิ่นเอาเลขมาให้ไหมครับ แล้วคืนถัดมาอีกก็ฝันว่าเพิ่นเอามาให้ตัวเก่าเพิ่นบอกว่าอย่าลืมตัวชุดนี้เด้อเลขเพิ่นวางสิไหมครับ
อย่าลืม 47657นี่นะ
มันสิฝัน ครับมันสิฝันในค่ายรถนี่ไหมครับคือรถนี่ผมฝัน3คืนซ้อนมันก็ออกหลังแต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาย้ำให้ผม
ครับ
ถือว่าเป็น3คืนเลยก็ได้คืนแรกคือเพิ่นมาโศกันให้ฟัง
คืนแรก
คืนสองเพิ่นเอามาให้ คืนสามเพิ่นก็มาบอกอีกว่าอย่าลืมเด้อนี่แหละเอามาให้แล้วเพิ่นว่า
ครับ
ตามนัด
อ๋อ
ผมก็เลยมาแปลกใจอยู่ ว่า อันใดครับ
ครับเอาแต่ที่บอกว่าสามคืนซ้อนนี่ก็คือฝันต่อเนื่องกัน
แม่นครับฝันติดต่อกัน3มื้อเลยครับคือรถนี่แหละผมก็ฝัน 3 คืนติดต่อกันเลยื
ครับ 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 อ ม
อันนี้ก็ฝัน3คืนติดต่อกันเลยครับ
ครับ
แต่ว่าผมแปลกใจว่าเพิ่นให้ผม5โตแต่ว่าลอตเตอรี่มันมี6โต
เลอะ ครับ
ผมก็เลยเอาศูนย์ใส่ซื่อๆเด้ครับ
เอาเดี๋ยวที่เพิ่นบอ
ผมก็ซื้อทาง
กว่าเอาซี่ใส่นี่ บ่ได้เอาใส่ต่อท้ายจาก47657มันบ่ครับ
เพิ่นเอา บ่ครับเพิ่นเอามาไว้ทั้งหน้าแล้วครับเป็น476แล้วก็57นะครับ
อืม
ในกระดาษที่เพิ่นจุดให้ผมนะครับ ผมเอาศูนย์ใส่ข้างล่างด้วยครับเพราะว่ามันขาดไปตัวหนึ่งนะผมซื้อลอตเตอรี่ได้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอาใส่แล้วผมไปซื้อมันก็มีอีหลีเลขตัวนี้6ตัวมันก็มีอีหลี
ครับ
ผมก็ได้มา3ใบ ผมก็เลยว่าเอ๊ะ ผมก็สิไปซื้อเยอะผมก็ซื้อ57 50 70ไปประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเป็นเลขล่าง
ครับผม อืม
แต่ว่าข้างบนนี่ผมว่าเป็น476แน่นอนครับแต่ว่าสลับเหรียญเอาได้อย่าไปตรงโตหลายเพราะว่ามันบ่แน่นอนไหมครับ
ครับก็คือให้จับ
เฮาอาจสิ
สลับไปสลับมานํ
แม่นครับสลับไป สลับไปสลับมาครับ
ครับผม
แล้วเลขกันตัวนี้ผมกับฝัน3คืนถือว่าเป็น3คืนเลยก็ได้คืนแรกเพิ่นมาบอกคืน2เพิ่นก็มาย้ำ
ครับ
ผมก็ว่ามันแม่นแหละคันผมฝันจังซี่ไหม
ครับ
เพราะว่าผมมีบทเรียนแล้วเด้เพราะว่ารถผมก็3คืนมันก็ออก11เนาะ
<coughs> แมนอยู่ครับ
บัดนี้ ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นไปได้อีหลีนะงวดนี้นะ ผมสิซื้อที่เพิ่นบอกเลยผมสิบ่ซื้อเลขตัวอื่นผมสิซื้อซ้ำเพิ่นบอกนะครับ แล้วผมงวดนี้ผมก็ได้ซ้ำนี้นะครับหน่อยๆนี่ครับเลข
แมนครับผมแมนแมนแมน
ได้ข้างบน3ตัวข้างล่างกับตัวเดียว <laughs> กระสุนเท่ากับตัดเหรียญเท่านั้นมันบ่หลายนะครับ
เอาก็คือถ้า
แล้วใจผมมันก็ดีผมไหมครับ
ครับถ้าเป็นตัวเลข3ตัวนี่เซียนขา จับเป็น
47 476ครับ
476 476 เนาะครับเนาะ
ครับวงกลมให้เลยครับตัวนี้เลยครับเด่นเน้นเลยครับ เน้นตัวนี้เลยครับ
476เป็นตัวเน้น
ข้างล่างกันเน้น ครับเน้น57ล่างครับแล้วก็50 70เนี่ยเอากับเอาเติม0ใส่เอานะครับ
ครับ57
แต่ว่า57นี่ข้างล่างครับแต่ผมขันแม่นส่วนตัวผมนี่มันขาดไปตัวหนึ่งผมเลยซื้อ70
ครับ
50เท่านี้นะครับแล้วก็57นะครับ
70 50ให้ว่าเป็น
70
ล่างนี่มองว่า3หางคือ57 70แล้วก็50
แมนครับคือว่าผมเติมศูนย์ให้เพิ่น
ครับผม
เพราะว่ามันว่างตัวหนึ่งแต่ข้างบนนี่มีตัวเดียวเลย476เลยผมฟันธงไปเลย
ครับ
<laughs> ตัวนี้ผมมักส่วนตัวผมได้ล่ะบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเด้อ เดี๋ยวสิว่าผมบอกเกินไปเพราะว่าอันนี้ผมเป็นความชอบของผมนะครับเพิ่นมาบอกผมแล้วผมก็สิซื้อเอา
แมนครับ
กับผมเพื่อแพ้ให้ฮะเดียฝันดีครับฮะเดียเป็นยังบุญวันนี้เนาะ
ครับผมอ๋อแต่ว่าเลขบัดนี้เอาเดี๋ยวผมขอ <coughs> ทวนสู่ FC ฟังแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ฝันของเซียนขาขึ้นแรก เพิ่นมาโศกันเลข72กับ76ว่าจะเอาตัวใดให้เนาะ
ครับ
บาทนี้ เพิ่นว่าจะมาวันพระ
ครับ
<coughs> บาทนี้ฝันต่อมาเพิ่นเอาตัวเลขมาให้5ตัว
ครับ
ก็คือ47657เขียนติดกันเลย
แม่นครับต่อกันลงมาเลยครับ
ครับเซียนขาก็เลยว่าถ้าสิเป็น6ตัวเนี่ยเติม0เข้าไปข้างหลังมันจะเป็นเลข6ตัว
ครับ
ครับผมบาดนี้ถ้าจับเลข3ตัวก็คือที่เพิ่นบอกว่าให้เอา4ใส่เซียนขาก็เลยจับ476
ครับแม่นๆครับ
ครับบ้านนี้ส่วน เลข2ตัวนี่เซียนขามองว่า57จะเป็นล่าง แล้วก็70 50คือที่เฮาเอา0เติมเข้าไป
ครับครับแม่นครับแม่นครับ เพราะว่าเลข3ตัวผมไม่ได้จับใส่นี่ครับเพิ่นเขียนมาเพิ่นเอา4ขึ้นข้างบนแล้วก็เอา7แล้วเอา6ไว้ข้างล่างนะครับ
เว้น ครับ
เพิ่นต่อกันทีได้ไหมครับเพิ่นเอา4เป็นหลักร้อยไหมครับ
ครับ
นั่นแหละผมก็เลยว่า เอ๊ะมันเป็นเขียนต่อกันมาแบบนี้เขาก็ต้องแยกออกเพราะว่า5 7มันอยู่สุดท้ายหมู่ไหมครับ
ครับผม
ผมมองเป็นลักษณะแล้วผมไปซื้อลอตเตอรี่มันก็มีอีหลีครับ
<laughs> บังเอิญ
476 570 ผมก็ได้มา3ใบเนี่ยครับผมก็ได้มาอีหลีเลย
บังเอิญหาได้พร้อม ครับผม
ครับ
โอ้
ผมไปถามเพิ่นว่ามีเลขตัวนี้บ่ครับเพิ่นว่ามีเพิ่นเอาอัน3ใบครับเพิ่นให้ผม 3ใบเป็นเลขชุดครับ
ครับ ครับเลขชุด3ใบ
ครับ
476570
แม่นครับ
ครับเป็นลอตเตอรี่ชุด คือฝันก็หาได้พร้อมแปลกคือกันเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
แล้ววันนี้
ผมก็ยังงงอยู่
ครับเส้นขาเลข72นี่เพิ่นบ่กล่าวถึงเลยแม่นบ่ครับ
เพิ่นมาให้เอากระดาษให้แต่เพิ่นบ่ได้บอกถึงเลข72ครับ
อ๋อ
แต่ก็ซื้อที่ไม่ก็ดีกันนะครับมันบ่แน่นอนนะครับ
คือ72นี่เว้ารอบเดียวตั้งแต่ฝันแรกที่บอกว่า สิเอา72กับ76คือคุยกันอยู่ว่าสิเอาตัวใดให้
แม่นครับอันคือเพิ่นโสกันตั้งมือแรกครับแต่ว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นเอา476มาให้ผม
ครับ ครับ ครับเอา476 มาให้
72 แล้วเพิ่นบ่ได้ให้เบิ่งนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ476นี่แหละครับ
เอา ครับผม
เพราะว่าผมก็ซื้อมาแล้วผมก็ฝันดีผมบอกเลยว่าผมฝันดี
ฝันดีบ่ครับ เว้าสู่ฟังจักหน่อยได้บ่น้อครับฝันดีนี่
แม่นครับ ผมซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเมื่อคืนผมฝันว่า พี่น้องผมนี่มากินมาอยากนะผมเอาข้าวเอาน้ำมาสู้กันกินแจกบึ้มๆอยู่บ้านผมครับ
อ๋อ
คือจังคนมาร่วมบุญร่วมทานผมสิไหมครับ
ครับ มาซุ่มมาแซวมาคล้ายๆมาทำเฮ็ดบุญนำกัน
ผมก็เลยว่าเป็นเลขที่เขาว่า ครับอาหารที่ผมไม่เคยกินเนี่ยผมก็ได้กินไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยว่ามันอาจจะเป็นตัวนี้แหละครับเด็กบ่หลายนะครับบอก
ครับผม
FC รถ
ครับ
สามารถ ซื้อได้ครับ
ครับ
มันหน่อยๆความฝันเลขผมมันก็เป็นเลขความฝันสูงวดด้วยนะเลขผมนี่ผม
แล้วถ้าเป็นเลข ครับ
มีแต่เลขความฝันเด้
แม่น แม่นครับเลขความฝันเส้นขาแม่นครับแม่น
งวดก่อนผมฝันว่าสร้างมาบ้านผมนี่ก็บ้านเลขที่19มันก็ออก19ไหมครับ
ครับผม
งวดเมื่อกี้ผมฝันว่ารถผมแล่นถอยหลัง3คืนมันก็ออก11ป้ายทะเบียนผมก็8311ครับ
ครับ
แล้วงวดนี้ผมก็ฝันว่าเพิ่นเอาเลขมาให้ผม3คืนก็ว่าได้ มันก็เป็นตัวเลข6ตัวเลย
แม่นครับ ครับ
คันเอาศูนย์ใส่ผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาผมก็ได้ มาพร้อมพุ่นแหละ
อืม
ผมก็ สำหรับผู้มักนะมันเป็นแนวทางกัน
แม่นแม่นครับเป็นแนวทางครับผม
ครับสำหรับผู้มักเป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทาง
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะอันนี้ก็คือแบ่งปันเว้าสู่ฟัง
ครับแบ่งปันแต่ว่าอย่าลืมว่าผมฝันแม่นนะครับฝันงวดใดเข้างวดนั้นเลยครับ
ครับ <laughs>
เลขผมก็มีประมาณนี้แหละนะ
ครับผมสามตัวเลยก็คือ476เลยบัดนี้เลขสองตัวนี้มักตัวใดที่สุดครับ
ผมคันผมมักเนาะครับ
ครับ
เพราะว่ามันว่างผมก็มัก7050ครับ
7050เนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันว่างเลยครับมันว่างไว้ผมก็เลยเอา50 70แต่57นี่เพิ่นให้ผมก็ซื้อเก่า
ครับ
แต่ว่า70นี่มันว่างผมก็เลยเอา0ใส่ซื้อ
ครับ
ความหมายนะครับผมก็มักอยู่57 70แต่ว่าฟันธงมันกับฟันธงบ่ได้แบบฟันธง3ตัวนี่แหละ
<laughs> ไอ้ว่าชอบที่สุด
ข้างล่างครับ
เนาะครับชอบที่สุดก็คือ476
แม่นครับ
ครับเอ้าเลขบ่หลายตัวครับผม
คันซื้อกับตัดเลนน้ำได้ครับได้อย่าเอาตรงๆกับเฮากับเลนไปน้ำ746เนี่ยเฮากลับเอาครับ
ครับ
กลับไปเลยครับ
สลับไปสลับมาเอา
นี่ประมาณนี้แหละครับเลขครับ
ครับผมเลขบ่หลายตัวครับหน่อยหน่อยนึง
ครับ
ครับผม
บนตัวเดียวล่างก็ถือว่าตัวเดียวก็ได้เอา0ไปสิครับ
ครับมื้อนี้กับวันที่ เท่าไหร่ล่ะ12แล้วนะครับเนาะ12
12บ่
13 4 15 16อีก4มื้อ
ครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวจังได ผมก็สิติดตามต่อแนวทางอยู่ดอกครับหาเทื่อหลังจากนี้มีความเคลื่อนไหว อีกช่วงใกล้ๆไหมครับ
ครับเอา วันที่15ก็ได้ครับถ้าเทีย มันจังใดจังหนึ่งครับแต่ว่าผมว่าเลขผมนี่ตัวใดตัวนั้น <laughs> บ่เคยเปลี่ยน
<laughs> แม่นอยู่ครับปกติก็เป็นจังซั่นล่ะ
วันที่15น่ะลองโทรมาเบิ่งได้ถ้าเทียมันเปลี่ยนกันบ่เปลี่ยนก็คือว่าเป๊ะๆเลยครับตัวนี้แหละครับ
ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวจังไดแรงๆวันที่15เดี๋ยวผมสิติดต่อหาเชียงขาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ